สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับช่องโบว์โบ้ ซาวด์ครับ มื้อนี้ครับมาฮอดจอดถึงครับบุญผะเหวดครับ มาฮอด แม่ค้ากำลังโซเลกัน นี่ครับร้านค้าเราไปถามครับ ไปถามร้านค้าครับร้านค้า อ๋ออันแม่ค้าครับ แต่เก่าเพิ่นหันไปทางไหนครับ
แต่ก็ก็หันมาทางพี่ล่ะลูก
โอ้หันมาทางนี้แล้วเนาะ
แม่น
แต่ว่าซุมผมสิหันถูกอยู่เดะเนาะ
หันมาทางพี่บางเที่ย ต้นมากสิหันมาทางนี้ตลอด
โอเคครับ <laughs> ได้หันถูกหมู่หั้นนะ
แม่นหันหาบ่แม่นี่แล้วมา
<laughs> โอเคครับผม <laughs> เดินไงเถอะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจั่งพ้อกันใหม่ตอนตั้งติดตั้งครับผม เอาแล้วครับพายุเข้าแล้วครับ
เดี๋ยวพามาไปพกรถ พาพา
เฮ้ย เราลืมลืมเอาผ้ามาวะแอมแอมแอมกับไฟ
งั้นนั่นพาครบนั่นกันนะ
เอาเอาผ้ามาปกเนี่ย
พาคุณบอกไงได้นั่น
นี่ครับ
เรื่องผ่าดิตัวนี้
กำลังเสียวพัดตู้ขึ้นล่มล่มมาแล้วครับ
โอเค
<laughs> แม่นแม่นแม่น
ขึ้นไป
อ๋อลมบักแฮงเลยครับ ขึ้นมาตอนแรกครับ
มอนิเตอร์นี่เอาลงไว้
เอาลงก็ได้
ลงยังกูไว้
ลงเหมือนเลย แต่ว่าเราเอาคุ้มก่อนก็ได้
เขาก็บนลงก่อน
กระสั้นก็เอาลงก่อนก็ได้
ไปข้างหลังก่อนไหม
แม่นแม่น กระสั้นเอาเอาลงหมดเลยก็ได้
โอ้ยใจหันไว้
เอาไว้แต่หันเอาไว้ถึงไม่อัดเด้อ น้ำไม่อัดแค่นั้น มาครับแม่ค้าแม่ค้าแม่ขายก็ เรียบร้อย <laughs> ทางพุ่นเสียงรถแห่กับรถแห่ก็กำลังมาครับ
ปักตะไคร้
นี่ครับบรรยากาศ
ได้ถ่วมไม่ซื้อ
ส่วนสิได้เงินเพิ่นครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวซอยน้องเอาตู้ลงเอาไฟลงก่อนครับ อืมโอเคครับ
ความหาบทมัน ลาลอยทางไกล ภาพจังสีสามพันปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันดอนก็เปลี่ยนไปบางเที่ยวของกันลาวไทยน้ำตาไหลลงยาวยย้อนสักก่อนได้บ่เอาย้อนให้บ่ก่อน พร้อมกัน ลมหนาวตำหัวใจเฮ้ยลมหนาวตำหัวใจแต่ความคิดถึงก็ดึงให้บ่อยู่ลำหัวมันปวดเจ้าเจ้าเราหอนมันใส่กันในคนก่อนกันให้ลองคนดูเอาเวียนแค่กูเจ้าปีบัดชายใจดำช่างทำลงได้
วัด บรรยากาศ
คนแส
ตอนตั้งเวทีแล้วแล้วครับ
นละ บาดบาดใจ เจ็บหลาย กับหัวใจเฮ้ย
ครับสวัสดีครับเจอกันอีกรอบครับ
ลมหนาวตำหัวใจ แต่ความคิดถึงก็ดึงให้บ่อยู่
บัดนี้ก็
ลำหัวมันปวดเจ้า
<coughs> อีกจักหน่อยก็สิเปิดม่านทำการแสดงแล้วครับ
หนาวหอนมันใส่กัน ในคนกอดกันให้ลองคนดูเอาเวียนเที่ยวหูเจ้าปีบัดจับไอใจดำช่างทำลงได้
ตั้งเรียบร้อย
คนแอ
หลังจากที่ฝนตกนะครับ
นละภา
โอ้อันฝนบ่ตกลมลมพายุเข้า
พบาด เจ็บหลาย
จักหน่อยก็สิ ว่ามันสิตั้งร้านบ่ทันนะครับ พาเบิ่งบรรยากาศ
คันเฮาบ่มีความสุขมื้อนี้สิมีความสุขมื้อใดเนาะ
หลังเวทีนะครับ
เอา มากะย้อนที่ละลา
มื้อนี้มาในเซต
สร้างมันเถอะโรงเรียนมื้ออื่นค่อยไปก็ได้เนาะ
เท่าไหร่ดิเก้า เก้าคูณสี่
สิพาไปเที่ยวลาวบัดนี้ไปบ่ เออ มาสมัใจง่ายจะไปชั่วโมงนี้เลย
กับเวทีเก้าเมตรนะครับ
เยี่ยม
นี่ก็เป็น
ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยได้ไหมคะ
บรรยากาศหลังเวทีนะครับ
บ่มั่นใจว่าเสียงออกได้นะ
<laughs> มื้อนี้ก็มีมือไฟใหม่
เขาสวยเลยเขาสวย
<laughs> ยังมีอาจารย์ติวเตอร์สองท่าน นั่งติวน้องใหม่ในวงการ
อ่า แม่นแล้วเราโตก็สิ
ดีดีก็โดด
เออตัวสิรู้ได้ว่า
เห็นป่ะไอ้ไอ้ใส่สายนั่นเสียบถืออยู่เนาะ
Check two two check two two check one two two two
นะครับ
two check two ทดสอบทดสอบ check one two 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 check two
นักร้องผู้หญิงกำลัง เทสไมค์นะครับ
check one two check one two
ผู้งามๆเลยครับ
check one two three check one check
นี่ครับมื้อนี้มือเช้าเฮาครับ
check.
น้ำคืออยู่ไกล
ซาว นี่ครับวันนี้ระบบเสียงนะครับระบบเสียง ใส่เทคโนครับ มิกใส่ เอ็กซ์ แอร์ นะครับอาจสิมืดจักหน่อยนะครับโทรศัพท์บ่มีแฟลช
Check two two check two check one two three check two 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 ทดสอบทดสอบ check two two
ก็เป็นบรรยากาศนะครับ
check two two check two two check two
ก็จะเป็นน้องนั่ง
two
เลสเซอร์
two check two check one two check two two check two check one two.
คณะกรรมการยังก็มาแล้วครับ อีกจักหน่อยก็เปิดงานนะครับ เหมือนฝนจะรินนะครับเมื่อกี้ โอเคครับเดี๋ยวอีกจักหน่อยพ้อกันใหม่ครับผม